นึกถึง คิดถึง ชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ มันไม่ผิดเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ควรคิด มันเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตที่ดี แต่ในวันนี้ ชีวิตในจินตนาการยังมาไม่ถึง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนมาในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสมที่เราไม่อาจรู้ได้ อยู่กับภาพในจินตนาการด้วยอารมณ์และความรู้สึกดีเสมอ และอยู่กับชีวิตในวันนี้ ด้วยความรักและขอบคุณชีวิตในตอนนี้ เพราะถ้าไม่มีวันนี้ ชีวิตในวันต่อไปก็คงเกิดขึ้นไม่ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะเป็นไปในแบบที่ตัวเองต้องการนั้น ก็ต้องมีปัจจุบันเป็นส่วนสำคัญเสมอ ถ้ายังมองไม่เห็นสิ่งดีๆในวันนี้ แล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่าวันข้างหน้าจะดีได้ ในเมื่อไม่เห็นคุณค่าของทุกสิ่งในชีวิตเราในตอนนี้ ก็อย่าหวังว่าในอนาคตจะมองมันเห็น มีความสุขกับปัจจุบัน มันคือพื้นฐานสำคัญของอนาคตที่ยิ่งใหญ่ มองให้เห็นแง่ดีในทุกสิ่ง ผู้คน สัตว์ สิ่งของ สถานการณ์ ล้วนมาเพื่อทำให้เราเติบโตขึ้นเสมอ ให้ความหมายกับทุกสิ่ง ตีความให้เป็นไปในทิศทางที่ทำให้เรารู้สึกดีกับชีวิตเราให้ได้ ชีวิตในจินตนาการ และชีวิตในความเป็นจริง จะเป็นสิ่งเดียวกันได้นั้น ต้องรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน ผสมผสานอารมณ์ความรู้สึก คิด พูด ทำ ให้ทั้งหมดสอดคล้องกัน เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เมื่อถึงจังหวะที่จะเป็นไป จินตนาการและชีวิตจริงจะเป็นสิ่งเดียวกัน รักชีวิตในปัจจุบัน ยินดีต้อนรับอนาคตที่แสนดี